สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูผอ.อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ตัวคูณร่วมน้อย หรือที่เราเรียกว่าครนนะคะ ตัวคูณร่วมน้อย หรือครนหมายถึงตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดของจำนวนนับตั้งแต่2จำนวนขึ้นไป ซึ่งมีวิธีการหาหลายวิธี อย่างเช่น การหาครนโดยการพิจารณาจากพหุคูณ
มาค่ะเด็กๆวิธีที่1เลยนะคะการหาครนโดยพิจารณาจากพหุคูณค่ะ เดี๋ยวผอ.เขียนโจทย์ก่อนนะคะ โอเคค่ะโทษทีค่ะ6กับ8นะคะ เรามาหาพหุคูณของ6และก็8กันเลยค่ะ พหุคูณของ6นะคะวิธีการหาพหุคูณนักเรียนท่องสูตรคูณไปเรื่อยๆเลยค่ะ6 1 6นะคะเขียนผลลัพธ์6 2 12ค่ะ6 3 18 6 4 24ค่ะ6 5 30 6 6 36ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวผอ.จะสอนเทคนิคเวลาการดูนะคะว่าจะหยุดที่ตรงไหน ต่อไปพหุคูณของ8ค่ะนักเรียนจะท่องสูตรคูณแม่อะไรคะแม่8นะ8 1 8ค่ะ8 2 16นะคะ8 3 24เริ่มเห็นตัวที่เหมือนกันหรือยังคะ8 4 32ค่ะ8 5 40 8 6 48นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะจุด3จุดนี่หมายความว่ามีจำนวนที่เป็นพหุคูณของทั้งสองตัวนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาดูว่าจำนวนแรกค่ะจำนวนที่น้อยที่สุดที่ เป็นพหุคูณของ6และก็8ได้แก่เลขอะไรนะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน24ค่ะ จำนวนนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่า ครน ของ6กับ8นะคะได้แก่อะไรคะนักเรียน ได้แก่24ค่ะนักเรียนเก่งมากนี่เป็นวิธีที่1นะคะการหาครนโดยพิจารณาจากพหุคูณค่ะ
ต่อไปให้นักเรียนมาฝึกทำใบกิจกรรมที่1กันนะคะ ใบกิจกรรมที่1ให้นักเรียนหาครนโดยการพิจารณาจากตัวพหุคูณนะคะ เหมือนเดิมนะคะนักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอไว้ได้นะคะเพื่อนักเรียนจะได้มีเวลาทำใบกิจกรรมค่ะ ตั้งใจนะคะลงมือทำกันได้เลยค่ะ
วิธีต่อไปนะคะการหาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบนะคะผอ.จะใช้โจทย์เดิมนะคะก็คือหาคอรนอของ6กับ8เรามาหาพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนมาแยกตัวประกอบของ6ก่อนนะคะ6แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรเอ่ย จำนวนอะไรที่สามารถคูณกันได้6คะ แล้วเป็นจำนวนเฉพาะนะ เลข2เนาะทำไมหาเลข2ได้ตัวแรกเลยคะเพราะว่าเลข2เป็นจำนวนคู่ สามารถนำไปหาร6ซึ่งเป็นจำนวนคู่ได้ลงตัวค่ะ2คูณกับอะไรถึงจะได้เท่ากับ6คะ เก่งมากค่ะนักเรียน2คูณ3ได้เท่ากับ6นะคะ2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราวงไว้3เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราวงไว้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราแยกตัวประกอบของ6ได้เท่ากับ2คูณ3ต่อไปเราจะไปแยกตัวประกอบของ8นะคะ8เป็นจำนวนคู่ไหมเอ่ย ตอบว่าใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้น จะต้องมี2เป็นตัวประกอบของเขาแน่ๆ2คูณกับอะไรได้8คะ เก่งมากค่ะ2คูณกับ4นะคะ วงจำนวนเฉพาะไว้เลยค่ะเลข2นักเรียนจำให้แม่นเลยนะคะ ส่วน4เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยังเลย4สามารถแยกตัวประกอบออกได้อีก2ตัวนะคะอะไรคูณกันได้4คะนักเรียน เก่งมากค่ะ2กับ2แล้ว2เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ เป็นแล้วนักเรียนวงไว้เลยนะคะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้น8เราสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น เก่งมากค่ะ2คูณ2แล้วก็คูณกับ2นะคะ วิธีการจะพิจารณาว่าคอรนอเราหาได้จากอะไร ให้นักเรียนดูตัวประกอบร่วมกันระหว่างโจทย์ที่ให้มานะคะคือ6กับ8มีตัวไหนเหมือนกันบ้างโค้งๆหากันเลยนะคะ มีเลขอะไรคะลูก เลข2ค่ะเหมือนกันให้ดึงออกมา1ตัวนะคะ ถ้าเป็นหรมเราคงจะตอบข้อนี้ว่า2แต่คอรนอ เราต้องวงต่อไปค่ะ3ไม่มีคู่ค่ะ2ก็ไม่มีคู่นะคะ2ตัวนี้ก็ไม่มีคู่ค่ะให้วงทั้งหมดเลยนักเรียนอย่าลืมวงนะคะ จะได้ไม่พลาด2เราก็ดึงลงมาข้างล่างค่ะ2ตัวนี้เราก็ดึงลงมาข้างล่างค่ะส่วน3นักเรียนก็ดึงมาอยู่ด้วยกันเลยนะคะในกลุ่มนี้ ตัวประกอบที่ได้นักเรียนได้มาแต่ละตัวเนี่ยถ้านำมาเขียนในรูปของการคูณน่ะ มันจะคือคำตอบที่เราเรียกว่าคอรนอของจำนวนนั้นนะคะ คูณ2คูณ2คูณ3 2คูณ2คูณ2คูณ3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มีค่าเท่ากับ 24 เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่า ครน.ของ 6 กับ 8 นะคะ ได้แก่อะไรเอ่ย ได้แก่ 24 ค่ะ นี่เป็นวิธีการหาครน.วิธีที่ 2 นะคะ ใช้การแยกตัวประกอบค่ะ เดี๋ยวนักเรียนไปฝึกทำใบกิจกรรมที่ 2 เลยนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะนักเรียน
ใบกิจกรรมที่ 2 ให้นักเรียนหาครน.โดยการแยกตัวประกอบ นักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอเพื่อทำกิจกรรมได้นะคะ ไปเลยค่ะ วิธีที่ 3 การหาครน.โดยการหารสั้น
วิธีสุดท้ายแล้วนะคะ การหาครน.โดยการหารสั้น ผอ.ใช้ตัวอย่างเดิมนะคะ 6 กับ 8 นักเรียนตั้งหารสั้นเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ มี 6 กับมี 8 ค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาว่ามีจำนวนเฉพาะตัวใดบ้างที่สามารถหาร 6 และก็ 8 ได้ลงตัว สังเกตว่า 6 กับ 8 เป็นจำนวนคู่นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่หารได้ลงตัวได้แก่เลข 2 ค่ะ เก่งมาก 2 อะไรได้ 6 คะ เก่งมากค่ะลูก 2 3 6 2 อะไรได้ 8 คะ 2 4 8 นักเรียนพิจารณาต่อนะคะว่ามีจำนวนใดบ้างหาร 3 แล้วก็ 4 ลงตัวยกเว้นเลข 1 นะคะ เพราะว่า 1 หารจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้น ไม่มีใช่ไหมคะ ให้ขีดเส้นใต้เลยนะคะ 2 เส้น อย่าลืมนะใช้ไม้บรรทัดนะ ของผอ.ไม่มี โอเคค่ะ คำตอบของครน.นักเรียนดูทิศทางที่ผอ.ขีดนะคะ เห็นไหมคะ มีเลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 4 เหล่านี้ล่ะค่ะ ให้นำมาคูณกัน เท่ากับนะคะ2คูณ3คูณ4คือครน.ของข้อนี้นะคะ มาช่วยผอ.คูณก่อนเร็ว2คูณ3เป็น6 6คูณ4ได้เท่ากับ24ค่ะ เก่งมาก เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีที่3 การหาครน.โดยใช้วิธีการหารสั้นค่ะ
ไปกิจกรรมที่ 3 ให้นักเรียนหาคอรนอโดยการหารสั้น เหมือนทุกครั้งนะคะ นักเรียนสามารถ หยุดคลิปวิดีโอไว้เพื่อทำกิจกรรมได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอทำได้หรือเปล่า เรื่องการหาคอรนอ เรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ในห้องเรียนคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กับคุณครูผอ.ไว้เจอกันใหม่ค่ะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ